สวัสดีค่ะทุกคน ดานะคะ Welcome back to our channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะคะ อ๋อไม่เช้าแล้วเที่ยง เที่ยงวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันที่ 13 วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ พอดีดามีลูกค้า book ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ วันนี้ ก็เลยสรุปคนแรกผิดนัดนะคะ คนแรกลืมนัดนะคะ แล้วก็เลยมีลูกค้าโทรมา book อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยดาก็เลยรับได้นะคะ ก็เลยได้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีลูกค้าเพิ่มอีกคนหนึ่งก็เป็นสองคนเช้านี้ ถ้าไม่มีภายในครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งดาก็จะไปซื้อของนะคะ วันนี้จะไป B&M จดรายละเอียดไว้แล้ว วันนี้ก็จะมีพวกกระดาษอันเนี้ย อันนี้ดีนะคะ เวลามีลูกค้ามา book แล้วก็เขียนเอาไว้ แล้วก็แปะโน้ตเอาไว้ โดยที่ไม่ต้องไปลง book ให้มันเปลืองนะคะ แล้วก็จะซื้อน้ำมันวันก่อนนี้ ดาไป B&M แล้วไม่มีนะคะ น้ำมันขาดสต็อก เดี๋ยวดาจะลองไปดูอีกรอบนึง แล้วก็กระดาษ A4 ปากกา แล้วก็เทียนนะคะ เทียนสำหรับ เทียนระเหยที่สำหรับจุดใต้พวกหม้อไฟอะค่ะ ประมาณนั้น แต่จะซื้อมาเพิ่มนะคะสำหรับใส่ที่ร้านไว้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเทียนหอมบ้างนะคะ จะซื้อมาไว้ที่ร้านนะคะ เมื่อวานสรุปก็เงียบนะคะ เมื่อวานเงียบไม่มีลูกค้าเลย ดาก็เลยปิดร้านภายในบ่าย 3เมื่อวานนี้ ดาปิดร้านภายในบ่าย 3แล้วก็spend time กับลูกสาว แล้วก็relax นะคะ แล้วก็เป็นวันที่เหนื่อยนะคะ เป็นวันที่ล้า วันนี้ก็เหมือนกับ เป็นอีกวันหนึ่งเหมือนกับการเริ่มต้นทำงานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ไม่ใช่สิเมื่อเช้านะคะ ดาฝันนะคะ ก็เลย ดาฝันว่าดาไปเก็บเห็ดนะคะ ฝันว่าไปเก็บเห็ดอย่างเยอะเลย แล้วก็ใส่ตะกร้า มันเป็นกระบุง เล่าความฝันให้ฟัง เก็บเห็ดเยอะเลย แล้วก็เอาไปใส่ในตะกร้า แล้วก็จะมีรถเข็น รถใส่น้ำนะคะ รถเข็น แล้วแม่ก็บอกว่าร่างกายแม่ไม่ค่อยแข็งแรง ดาก็เลยให้แม่น่ะ ขึ้นรถเข็นนะคะแล้วก็ ดาก็เอา เห็ดที่เป็นเยอะมากเลยนะคะเก็บเห็ดประมาณนี้ ดาเก็บเองเก็บเอาศอกเอาจอบอะสับ เก็บเห็ดนะคะเอาจอบแบบจอบที่เสียมยาวๆนะคะ เก็บเห็ดจนแบบเต็มกระบุงเลยแล้วก็เข็นแม่ไปฝันเห็นพ่อด้วยพ่อที่เสียชีวิตเมื่อเช้านะคะ ฝัน สะดุ้งตื่นตอนประมาณตีสอง ตีสองครึ่งนะคะ ก็เป็นเช้าวันใหม่เขาบอกว่าฝันว่าเก็บเห็ดจะถูกหวยนะคะดาจะถูกหวยก็เลย คิดว่านะคะถ้าปีนี้ถูกหวยอีกประมาณสัก500,000สัก500,000นะคะ500,000ดาก็จะกลับเมืองไทยไปเที่ยวไป หาแม่นะคะไปเยี่ยมแม่เพราะว่าแม่ ก็มีแรงทำนู่นทำนี่อยู่แต่ว่าแกเริ่มแก่ตัวแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินได้เยอะ ดาก็เลยกล่าวว่า ถ้าดาถูกหวย500,000ก็จะกลับเมืองไทยนะคะซื้อตั๋ว น่าจะเป็น Eva Air นะคะที่ลอนดอนนะคะบินตรงจากลอนดอนไปเมืองไทยเลยก่อนหน้านี้ดาจะใช้สายการบินอเมริสนะคะแต่ดาไม่อยากไปเปลี่ยนเครื่องนะคะ ดาไม่อยากไปเปลี่ยนเครื่องก็เลยครั้งนี้ จะไปกับน้อง Ava นะคะ2คนเหมือนทุกครั้งที่ไปนะคือ2ปีแล้วเนี่ยไม่ได้ไปปีที่แล้วไม่ได้ไปนะคะ ปีนี้ก็ ดา ถ้าเป็นไปได้ดาก็จะไปช่วงกลางเดือน7นะคะถ้าสมมุติว่าถูกหวยภายใน วันที่16นี้ ดาก็จะจองตั๋วไปเตรียมไปเลยแล้วก็เก็บเงินนะคะหลังจากกลับมาทำบุญแล้วดาก็จะเก็บเงินแล้วก็จองตั๋วเพราะว่าเป็นเดือน7เดือน8ที่นี่นะคะเขาปิดเทอมเด็กปิดเทอมแล้ว คือที่ร้านจะเงียบด้วยนะคะที่ร้านจะเงียบด้วยดาก็เลยหาโอกาสจะทำงาน ทุกวันนี้นะคะตอนนี้ดาเก็บเงินเพื่อจะทำบุญวันอาทิตย์นี้นะคะ เก็บเงินทำบุญที่วัดไทยคิงบอมเล่นะคะเขามีทอดผ้าป่านะคะจริงๆดาอยากร่วม99ปอนด์แต่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเกินตัวเราเอง เพราะว่า99ปอนด์ก็จะอยู่ที่เงินไทยประมาณ 4,000 บาท ดาทำไปแล้วที่วัดพุทธประทีปก็เลยว่า จะ ทำ ล็อตนี้จะคงจะทำอาจจะประมาณสัก 10-20 ปอนด์นะคะไม่เยอะประมาณเกือบ1,000ประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะไปแบบไปไหว้ถวายพระแล้วเราก็ อาจจะทำบุญแบบตักบาตรด้วย แต่เขาจะมีแบบว่า ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วย ก็คือเราเอาเงินไปไม่จำเป็นต้องเอาของไป เอาเงินไปที่วัดเขาเตรียมไว้แล้ว ตักบาตรเราก็แค่ไป เอาเงินไปซื้อของที่เราจะ ตักบาตรกับพระ แล้วก็ ที่ดาเตรียมไปนะคะก็คือไม่มีอะไรเตรียมไปก็คือเตรียมเงินไปเพราะว่าของที่วัดนะคะส่วนใหญ่จะเป็น ลูกศิษย์วัดเขา คือเขาถวายพระเพื่อที่จะทำการนี้อยู่แล้ว เราก็แค่เอาเงินไปนะคะดาถึงตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัด แล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานด้วยนะคะถวายสังฆทานไปกับน้อง Ava ไป ตั้งใจนะคะไปทำ ถวายสังฆทานแล้วก็ไปใส่บาตรที่วัดนะคะเอานำเงินไป น่าจะหมดไปประมาณสัก 30-40 ปอนด์นะคะก็ไม่ถึง99ปอนด์แล้วก็จะร่วม ทำบุญเขาเรียกว่าอะไรทอดผ้าป่าที่วัดด้วยนะคะค่าน้ำค่าไฟที่วัดด้วย ก็ไม่ได้ช่วยเยอะอาจจะ 10-20 ปอนด์ตามกำลังศรัทธานะคะตามกำลังที่เรามีไม่อยากจะ ดาไม่อยากจะ คือ ทำเกินตัวนะคะแล้วตัวเองมาเดือดร้อน นะคะก็เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขามีสอยดาวด้วยที่วัดแล้วก็มีสลากการกุศล นะคะดาก็อาจจะซื้อสลากการกุศลถ้ามีนะคะถ้าหรือไม่ดาก็จะสอยดาวนะคะ ก็ เบอร์หนึ่งก็2ปอนด์นะคะก็อาจจะ สอยดาวสัก 10-20 ปอนด์ก็คือกะว่าสัก หาเงินเข้าวัดสัก100นะคะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะแบบค้าๆกันนะคะ ค้าๆกันอาจจะเป็น ทำบุญ ทอดผ้าป่าสัก 10-20 ปอนด์สอยดาวสัก 10-20 ปอนด์แล้วก็ ถวายสังฆทาน สัก 10-20 ปอนด์แล้วก็ 3-4 อย่างแล้วเนาะ แล้วก็มี แล้วก็ใส่บาตร ชุดหนึ่งก็5ปอนด์นะคะก็เลยซื้อชุดหนึ่งก็ชุด5ปอนด์2ชุดก็10ปอนด์ก็อยากให้ อาจจะซื้อให้น้องต่างหากนะคะซื้อให้น้อง Ava ด้วยจะได้ทำบุญด้วยกันนะคะ ก็เลยกะว่าโอเคเก็บไว้สัก100นั่นแหละดาถึงมาทำงานวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็หลังจาก ทำบุญรอบนี้เสร็จดาก็จะเก็บเงินกลับเมืองไทยนะคะไปทำบุญต่อที่เมืองไทย ก็กะว่า แต่ว่าจะไปพักที่ อาจจะ พักที่พัทยานะคะสักคืนหนึ่งสองคืน พาแม่เที่ยว ที่นั่นสักคืนหนึ่งสองคืนนะคะเพื่อพาไปกินข้าวแล้วก็ พาไปรีแลกซ์นะคะไปพักผ่อนสักคืนหนึ่งสองคืนแถวพัทยาหาอะไรกิน อาจจะเช่าอาจจะเป็นบังกะโลนะคะเช่าบังกะโลไว้ ที่น่าจะเป็นหาดจอมเทียนนะคะดาชอบหาดจอมเทียน น่าจะไปสักคืนหนึ่งสองคืนพอลงเครื่องปุ๊บ ก็ไป พัทยาเลยเพราะว่า อาจจะ เช่าเป็นบังกะโลอยู่เป็นครอบครัวอยู่แถวหาดจอมเทียนแล้วก็เดินดูนู่นดูนี่นะคะกับแม่นะคะให้แม่พักผ่อน แล้วเราก็ลงอีสาน นะคะดาว่าจะไป4 อาทิตย์นะคะไปประมาณเดือนหนึ่ง31 วัน แล้วดาก็จะลงอีสานลงมาโคราชนะคะลงมาอยู่โคราชมาโคราชก็ ดาต้องทำ บัตรประชาชนให้น้อง Ava ด้วยนะคะบัตรประชาชนนะคะบัตรประชาชนแต่น้องมีไทยพาสปอร์ตแล้วนะคะน้อง Ava มีไทยพาสปอร์ตมีอังกฤษพาสปอร์ต ของดายังไม่มีอังกฤษพาสปอร์ตนะคะตอนนี้ก็อาจจะดำเนินการนะคะภายในเร็ววันนี้ นะคะ แล้วก็ วางแผนว่าจะไปทางอีสานนะคะไปไหว้ปู่ศิลาอันนี้ ดาบูชามานะคะพอดี สวยดีแล้วก็ดาเห็นแล้วก็อยากได้นะคะเป็นที่ระลึกนะคะก็เลยให้รุ่นพี่ เขากลับเมืองไทยไปหลายเดือนเลยนะคะประมาณ 3-4 เดือน ดาก็เลยบอกว่างั้นพี่ขอหนูขอบูชาด้วยนะคะเนี่ย100 ปอนด์100 ปอนด์น่าจะเป็นเงินประมาณ 4,000 นะคะ 4,000 กว่าบาท ใช่ไหม100 ปอนด์นะคะ100 ปอนด์ พี่เขาเอาเงินไปทำบุญด้วยนะคะ ประมาณ 4,200 คือ ของที่คือพี่เขาเอาเงินที่ได้ส่วนต่างจากอันนี้คือไปทำบุญที่วัด หลวงพ่อศิลาด้วยหลวงปู่ศิลา ดาก็เลย ร่วมทำบุญไปด้วย1,000แล้วก็พี่เขาที่เหลือพี่เขาก็ทำบุญด้วยแล้วก็ ไปครั้งนี้ดาก็จะไป พาแม่ไปทำบุญนะคะไปหลวงปู่ศิลาแล้วก็ไปทางคำชะโนดไปทางนู้นนะคะไป ทางอีสาน แล้วก็ไปวัดต่างๆเงี้ยไปไหว้พระสัก9 วัด ไปละแวกอีสาน เดินสายแล้วก็ค่ำไหนนอนนั่นนะคะสัก9 วัด ว่าจะไปอย่างนั้นนะคะเพราะว่า แม่ก็อายุเยอะแล้ว ถ้าปีนี้ดาไม่ได้ไปก็คือแกไปไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าร่างกายแกเริ่มอ่อนแอแล้วนะคะ แกเริ่มหง่อมแล้วนะเขาเรียกว่าหง่อมแล้วอะ คือจะทำอะไรก็ไปไหนไกลไม่ได้นะคะ นั่งรถก็เหนื่อยนะคะ นี่ก็คือแม่ก็เลยกะว่า จะเก็บเงินนะคะ หลังจากไปทำบุญมาก็จะเก็บเงินกลับเมืองไทยนะคะ ถ้าถูกหวยสัก 500,000ก็คงจะดีนะคะ ก็สามารถ ดาไม่สามารถที่จะไปได้เลยนะคะ ดาต้องรอให้น้อง Ava หยุดช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงปิดเทอมนะคะ ต้องรอช่วงปิดเทอมใหญ่นะคะ ประมาณน่าจะ 6-8 อาทิตย์นะคะ ประมาณ 2 เดือนเลยนะคะ ก็เลย นั่นแหละ ดาก็เลยแบบว่าอยากจะไปช่วงเดือน 7นะคะ เดือน 7 เดือน 7 แล้วก็ กลับมาเราจะได้ไม่ คือกลับมาแล้วก็ทำงานต่อ นะคะ กลับมาแล้วก็ทำงานต่อ ก็เลยกลายเป็น นะคะ ต้องเก็บเงินนะคะ เพื่อ ค่าตั๋วเครื่องบิน 2 คนของดากับลูก แล้วก็ที่เหลือเราก็ค่อยเก็บเงินเพื่อที่จะเอากลับเมืองไทย แล้วก็ พาแม่ไปทำบุญนะคะที่วัด ก็ครั้งนี้ไปก็กะว่าไปทำบุญนะคะทำบุญด้วย แล้วก็พาแม่ไปทำบุญ อย่างวัดที่หลวงปู่ศิลาที่เขาไปเขาบอกมันไกลนะคะเราก็ต้องไปหาโรงแรมใกล้ๆนอน ที่นอนพักที่นู่นด้วย แล้วก็ไปก็ว่าจะไปทำบุญที่นั่นด้วยนะคะ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญที่นั่นด้วย ก็พยายามจะ เก็บเงินให้ได้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวดาก็ จะไป B&M ไปดูว่ามีน้ำมันไหม ถ้าไม่มีก็ต้องสั่งออนไลน์นะคะ ราคาค่อนข้างจะโหดนิดนึง แต่เราต้องใช้นะคะ ที่ร้านต้องใช้ แล้วก็ มีหลายอย่างที่ต้องใช้นะคะ แล้วก็วันจันทร์นี้ก็ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ ค่าเช่าที่ร้าน ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อาทิตย์นี้ก็ 13 คน สรุปก็ 13 คนนะคะ 13 คน คนนี้ไม่มาแต่มีอีกคนหนึ่งมาครึ่งชั่วโมง พอดีเพิ่งนวดเสร็จนะคะ เพิ่งนวดลูกค้าเสร็จ สรุปก็ได้ 13 คนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ อยู่ 10 แล้วนวดหนักด้วย นะคะ นวดหนักส่วนใหญ่วันนี้นวดหนักนะคะนวด ลูกค้ามาแก้เส้นไม่ได้มา 2-3 เดือนแล้ว ตั้งแต่ April โอ้ยโหหลายเดือนนะ6 เดือน แล้วก็วันอังคารมี book วันอังคารวันพุธมี book นะคะ แต่วันจันทร์ยังไม่มีนะคะแต่ว่าน้อง Ava เปิดเรียนแล้วดาต้อง standby ให้ลูก นะคะต้องยุ่งกับลูกอยู่10 กว่าคนถือว่าโอเคแล้วก็ต้องทำบัญชียื่นบัญชีวันที่14ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวดาจะต้องทำบัญชีนะคะทำบัญชีไว้แล้วก็เดี๋ยวดาจะปิดละ ดาจะปิดร้านแล้วนะคะเพราะว่า ไม่มี book มาเพิ่มนะคะแล้วลูกค้าไม่ book ล่วงหน้า ดาจะปิดแล้ว เดี๋ยวจะเอาพวกขยะดำนะคะถุงดำออกให้หมดเพราะว่าวันอังคารนี้จะเป็น ขยะสีดำนะคะ ดาก็จะเก็บขยะ เก็บออกแล้วก็จะไป B&M แล้วก็จะเข้าบ้านเลยพักผ่อนแล้วก็ทำเกมกับลูกทำเกมทำ YouTube กับลูก ส่วน พวกงานดาต้องปริ้นเอกสารพวกบิลพวกอะไรบางอย่างดาต้องปริ้นออกมาจากคอมนะคะจากคอมตัวนี้เดี๋ยวว่างค่อยปริ้นก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ วันนี้ก็ลูกค้าจะเป็น อาการค่อนข้างมีอาการนิดนึงนะคะพังผืดเยอะ สะสมเยอะเพราะไม่ได้มานานแล้วนะคะไม่ได้นวดนานแล้ว คือ เราก็ต้องเข้าใจคนเขาด้วยเพราะว่า ค่าครองชีพสูงนะคะที่อังกฤษค่าครองชีพสูง การที่จะมานวดทีหนึ่งก็ต้องใช้เวลาบางคนก็ 2-3 เดือน บางคนก็ มากกว่านั้นนะคะ บางคนใช่สามารถมาได้ทุกอาทิตย์ทุก2 อาทิตย์ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยทุก2 อาทิตย์ทุก3 อาทิตย์ แต่บางคนไม่สามารถที่จะมาได้ตลอดนะคะเราก็ต้องเข้าใจลูกค้าแล้วก็พยายามเคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้เยอะที่สุดแต่คนล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะก็ยังมีบ้างก็เลยบอกว่าพยายามกลับมาอีก3 อาทิตย์ แต่คิดว่าเขาอาจจะกลับมา อาจจะใช้เวลา2 เดือนนะคะเพื่อเก็บเงินตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีคนอีกคนนึงก็เป็นชาวต่างชาติก็แค่มานวดขาอย่างเดียวนะคะดาก็นวดให้ครึ่งชั่วโมงนะคะดาครึ่งชั่วโมงที่นี่ก็30เขาทำงานที่ไปรษณีย์ที่โทรนนะคะเป็นผู้ชาย นวดครึ่งชั่วโมง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็มาเล่าความฝันให้ฟัง แล้วก็ Da คิดจะเก็บเงินแล้วก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านเดือน 7ไปพาแม่ไปทำบุญ พาแม่ แม่ก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ในที่ไกลๆอ่ะ แม่ไม่สามารถไปได้ มันไกลเกิน แล้วอย่างเราไปก็สามารถพาแม่ไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเขยทำประกันรถให้ เพราะว่าดาใช้รถน้องเขยตอนที่อยู่ที่ไทยนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาทำประกันให้ แต่จริงๆนะ ประกันดานะมัน cover ถ้าเราไปแบบว่า travel insurance ถ้าเราแบบไปนู่นไปเนี่ย มัน cover นะคะ มัน cover ตัวดาเองด้วย แล้วดาก็มีประกันที่เมืองไทยด้วยที่มันจะเป็นอะไรอะเพราะว่าดาไม่ได้ใช้บัตรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้กลับ ดาก็ไม่ได้ใช้บัตร แต่ดาทำประกันไว้นะคะ ดาทำประกันไว้ ถึงเวลาเขาเอาออกรายปีนะคะ ประกันจ่ายรายปี ถึงเวลาหลักปีหนึ่งเขาก็จะเอาออกเป็นรายปีก็ไม่แพงนะคะ ปีละ20ปอนด์หรือเปล่านะคะ ปีละ20แต่ดาก็มีประกันชีวิตของดาเองนะคะ ประกันชีวิตประกันครอบครัวของดาเอง ก็นั่นก็เดือนละ20ปอนด์ควบคุมนะคะ ตัวนั้นควบคุม น่าจะเป็นพวกอุบัติเหตุนะคะ แต่ก็มีประกันไว้อยู่นะคะ เพราะว่าชีวิตเราไม่แน่นอนนะคะ ต้องมีประกันเอาไว้ โอเค เดี๋ยวดาจะเก็บพวกขยะออก แล้วก็จะไป B&M นะคะ ไปซื้อของเข้าร้าน เข้าร้าน ใช่ ซื้อของเข้าร้าน ซื้อของเข้าร้าน เพราะว่าเราต้องมีของต้องมีนะคะ ของเข้าร้านต้องมี โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดเขาเรียกว่าอะไรอะกดคอมเมนต์ ถ้ามีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ไม่โอเค เพราะว่าช่องนี้มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เนี่ยช่องนี้มีแต่เด็กๆ จะพูดอะไรก็ต้องระวังนิดนึง เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ